เต็มอยู่เต็มอยู่โอ้แต่ว่า อันนั้นไหม เอากล้องลงมาลุ่มบ่ได้หรอกเบิ่งแล้ว เพราะว่าสิได้จกเอา นะครับเดี๋ยวรอลุ้นข้างบนนะครับเดี๋ยวผมสิให้ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ มื้อนี้นะครับผมกสิพาพี่พาน้องนะครับไป ล่าผึ้งนะครับแต่ บ่ได้ออกเดินสายล่าคือเก่านะครับไปเหมารังนะครับเพื่อนได้ติดต่อมาไว้แล้วนะครับ ก็เลย ได้ออกไปเอานะครับผมเหมาเอาเลยครับ เพื่อนี่ครับ นี่ นะครับกำลังที่ออกเดินทางครับ ออกเดินทางมาได้ ประมาณนึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังที่ไปนะครับเดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับว่า มื้อนี้นะครับสิคุ้มบอนะครับ สิคุ้มบอนะครับ เหมาสำหรับ เหมารังนะครับ ไปครับออกเดินทางครับผมเดินทางข้ามหมู่บ้านนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปครับลุ้นนำกันครับ ออกเดินทาง ครับตอนนี้ ผมมาฮอดแล้วนะครับ แต่ว่าต้องได้เปลี่ยนรถนะครับนี่ นี่ครับ คือต้องได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นซาเล้งนะครับ ต้องได้ขี่ซาเล้งนั่งซาเล้งไปนะครับ นะครับออกเดินทางครับ ครับตอนนี้มาฮอดแล้วนะครับ โอ้เกือบตายเกือบรถ นี่ครับเดินทางมาฮอดแล้ว นี่โอ้ยคือเสี่ยวยากเนาะ แล้วก็คำอีกนะ ครับ หลังนี้ครับเหมานะครับ200นะครับสิคุ้มบ่
อย่างแล้วนี่บอตี
แมนครับ แมน
ของที่เร็วนี้
พูดอีกก็ถูกอีกนะครับ หลังที่แล้วนะครับที่ไปเมานะครับ แม่ เกือบบ่ได้ทุนคืน นี่ครับอยู่ใน ลุ่มดิน โอ้ไฟอันนี้หุ่งไหม
กดอีกขึ้นแผ่นหนึ่ง บอกห้องอายงี้นะแจ้งเดียว
ปัญหาคือว่าสิลงซะได้เนาะ
เราต้องหักฟังนี้
โอ้ลงได้ ดีนะ ดีอยู่ ที่เป็นคนตัวน้อยนะ
เอามึงเอามีที่มึงอะ
เอาไปครับ เลยครับเดี๋ยวเตรียมของก่อนครับ มาครับเตรียมของเสร็จแล้วนะครับ ก่อนอื่นโอ้ยเอาซับเอาเมื่อคืนเนาะ ควันน้ำนะครับ ตามที่เคยเห็ด แล้ว ว้ายเสียมหาย เสียมพ่อออกแน่นอนเลย เขาเนี่ย เป็นยัง นี่
เข้าไหม เต็มบ่
นะครับนี่ เต็มอยู่เต็มอยู่โอ้แต่ว่า อันนั้นไหม เอากล้องลงมาลุมไม่ได้หรอกเบิ้งแล้ว เพราะว่าสิได้จกเหรอ นะครับเดี๋ยวรอลุ้นข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ อายเอา ไว้ข้างถึง
มีด
โอ้บ่ได้ใส่มีดอ่ะ จับเอาเลย
ไล่พาดบ่
ก็พอได้อยู่ พอได้พอได้ น่าจะคุ้มอยู่200ที่เมาอ่ะคุ้ม แมนแมนแมน นะครับลุยครับ นี่ ดวงแรก
ยังได้เอาวางไว้ใส่ ให้มาวางไว้รุมน้ำตูดีกว่าว่า <laughs> เต็ม
เต็ม
สุดยอด
อย่าทำร้ายกันลูกอย่าทำร้ายกัน ขอ อย่าทำร้ายกัน
เตียงเตียง เส้นภาพบ่ขึ้นเว้ย บ่เกี่ยวบ่
ฮะ ไม่เป็นไร
โอ้สุดยอดเลยครับ เต็มมากเลยครับ ล้วนๆครับคุณภาพ
ไม่ขาด
โอ้เต็มดีจังวะ
อย่าทำร้ายกันลูกอย่าทำร้ายกันเจ็บแล้ว โอ้หัวน้ำ
เต็มครับ
โอ้ก้อนใหญ่ดีไหม
ล้วนๆ
สวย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 
อันนี้ไม่ขาดทุนครับ
ดูก่อนเอาให้หมดก่อน
มันจะได้กี่ถาด
โอ้ขมาซาคนนี้บสไดคนเนี่ย
ไม่ได้ มันเริ่มใส่ตูแล้ว
มันบอ มันเนี่ยรู้ด่ะ
เอาไว้ให้ใหญ่เด้อ ใหญ่บอกว่าเอาไว้ให้ใหญ่เลยครับ ของแท้
โอ้โหก้อนนี้ สุดยอด
ตอนนี้ประมาณเกือบเต็มขวดครับหรือครึ่งขวด สุดยอดครับ
เฮ้ย อ้าว
เต็มมากครับ
เต็มขาเลย
แล้วก็ต่อยขาด้วยครับ
นะครับตอนนี้เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ เหมาลัง200นี่ครับ นี่ คุ้มอยู่ครับสำหรับหลังนี้บอกคือ EP นั้นนะครับ EP นั้นคือว่าขาดทุน <laughs> นะครับพอดี ไปเอาผึ้งมาแล้วนี่ มาแวะนะครับ
สวัสดีครับ <laughs> นักชิมครับอันนี้นักชิม
มาแวะนะครับ
นักชิมอย่างเดียวครับโอ้อร่อยสุดยอดต้องขอบคุณมืดน้อยครับแน่ แชม
นะครับ กาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องได้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ กา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับกาสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้ซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ